แล้วก็ขอบคุณ พีพี ที่ ถึงแม้จะไม่ได้มาก็ส่งกำลังใจมาแล้วก็คอย support กันอยู่ตลอดนะครับผมก็ อย่างที่บอกว่า ตอนนี้ก็คือช่วงท้ายแบบท้าย
Happy birthday ลอง Happy Birthday อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ Happy birthday Happy birthday to you.
ก็ถือว่าแยบยลใช้ได้นะครับ
นั่งแกร็บมานะเนี่ย เพราะว่ามีคนแบบว่าไปอยู่ชั้น 4 ก็เลยนั่งแกร็บมาชั้น 5
ขอบคุณพีพีมากด้วยเช่นกันครับที่มาในวันนี้แล้วก็อย่างที่บอกก็คือ เติบโตแล้วก็อยู่ช่วยร่วม support กันมาตลอดนะ ก็คิดไว้อยู่แล้วแหละว่าคงมาอะไรเงี้ย คิดว่าอยู่ลึกๆคิดว่าอยู่ลึกๆ คิดไว้
คิดไว้ลึกๆลึกๆ
ก็ไม่บอกว่าแต่งตัวแค่นี้เมียนก็มีเงินจ้างแล้วเนี่ยใช่ไหม
ชุดนี้แพงมาก
<laughs> ถ้างั้นต้องให้พีพีช่วยร้องเพลงสุดท้ายด้วยกันแล้วล่ะครับ
ร้องได้นิดเดียวนะร้องได้นิดเดียวนะ ติดลิขสิทธิ์ไงเดี๋ยวเขาเก็บตังค์ที
ไม่เป็นไรครับไม่เก็บนี่บอกตรงนี้เลยฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาร้องเพลงสุดท้ายด้วยกันนะครับผมทุกๆคน ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน ชอบที่ฉัน
ชอบที่ ชอบที่ฉัน
ชอบที่ฉัน
นั้นได
ช้อบที่ฉัน
ชอบที่ฉัน
ชอบที่ฉัน
นั้นได้รักเธอ
ขอบคุณพีพีมากครับผมขอเสียงให้พีพีอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่มาอยู่ใน Golden Hours Billkin The First Fan Meeting นะครับมาร่วมสร้างโมเมนต์ที่พิเศษตรงนี้ร่วมกันนะครับผมขอบคุณมาก อย่างที่บอกวันนี้ผมจะเป็นวันที่ผมจดจำไปอีกนาน ตลอดชีวิต
แล้วก็ขอเสียงอีกหนึ่งทีให้บิวกินด้วยครับ
แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนครับ
Welcome to Star Society.